สวัสดีครับชาวอีวีน่าทุกท่านครับอยู่กับผมครับ GNXC ครับผม วันนี้ก็ มาอยู่กับ ว่าไงดีเป็นรหัสที่ชื่อ ตรงกับ channel แล้วสักทีนะครับผม วันนี้ก็คือผมได้เวลถึง 222 แล้วเหลืออีก 18 เลเวลผมจะเวลถึง 240 ซึ่งจะเป็น skill tier 5นะครับผม หรือ skill level 5 นะ ก็ ปัจจุบันนี้skill สุดที่ skill level 5นะครับผม เดี๋ยวมันทำให้มันจอเล็กกว่านี้ไม่ได้ <laughs> อันนี้จะเป็นเลเวลนี่เป็น skill level 4 ได้ตอนเลเวล150 นะครับผม skill level 5 คือ 240 นะ อันนี้ผม ตัวนี้เดิน quest จบแล้วนะครับผม แล้วก็ได้เวลได้อะไรแล้วนะ ครับผม ก็ธนู เดี๋ยวให้ดูของก่อนธนูก็จะเป็น ธรรมดาธรรมดานะผม นะครบรอบ7 ปีฮะ ก็ใส่เวกเตอร์เนาะ ลูกธนูเป็นเจาะเกาะ เพิ่ม haste <laughs> ลูกธนูนี้มันดีที่มันมีเจาะเกาะนะแต่มันเพิ่มยั่วยุนะก็ค่อยๆนั่นเอานะผมอันนี้ฟุกคะซื้อได้ในราคาประมาณเท่าไหร่ 2M มั้ง นะที่บวก S นะ ก็เป็น ADK ครับผมชุด ADK Defense มันเยอะดีนะชุดครบรอบนะครับผม แล้วก็หมวกนี้ตามจริงแล้วต้องให้สายVIT เนาะสายแท้งนะครับผมสายแท้งอะไรเงี้ยจะดีมากเลยมันถอน อาการผงะด้วยนะครับผมนี่ยัดเป็นวันเดอร์อันนี้ยังไม่ได้ตีบวกนะผมรหัสนี้ยังไม่มีตีบวกนะอันนี้ผมตีบวกไปก่อน แหวนนี้อยู่ประมาณ M กบ M 2 2M นะ 2M หรอมั้งเพราะมันแพงเพราะหินเนาะ ไม่ได้แพงเพราะแหวน <laughs> หินก็จะเป็น เอทัวนะผมหรืออีทัว ภาษาอังกฤษถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษมันอ่านอีทัวอีทัวตลอดเป็นภาษาไทยมันเขียนว่าเอทัวนะ แล้วก็ ไลเบเกอร์กอบลิน นะ เดี๋ยวมาดู หินก่อนนะว่า เป็นยังไงอันนี้เป็นหินADK เพิ่มเด็กอยู่แล้วนะครับผม สายธนูก็ต้องใส่อันนี้แหละนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ตามจริงแล้วหินนี้เป็นหินสายแท้งเนาะอันนี้ผมเอาเพิ่มเลือดต้านทาน โจมตีระยะใกล้บวก6เพิ่มเฮดนะครับผม ว่าแล้วทำไมมันชอบ หาเรื่องนะครับ เฮดรวมกันก็ต้อง35แล้ว จริงๆอันนี้เอาไปใส่ให้กับตัวแท้งเนาะผมได้ปั้นตอนแรกว่าจะปั้นแท้ง แล้วก็ทิ้งนะครับผม ชุดก็เหมือนกันชุดก็กะจะปั้นแท้งเหมือนกันวันเดอร์ลิงครับผม อันนี้ก็แบบ พลังโจมตีระยะไกล-14ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่แรง <laughs> นะ ก็คือแบบถ้าอัดแบบอัดหน้าเลยอัดเนี่ยถ้าอัดประมาณนี้อัดหน้าอย่างเงี้ยแรงนะ ผมก็ว่าอยู่แต่มันก็ไปขัดกับ skill ของนักแม่นอีกนะผม ขัดกับ passive นักแม่นอีกเนี่ย passive อะไรวะ เนี่ย นี่ความโจมตีแรงขึ้นในระยะห่าง8 เมตรขึ้นไป เนี่ยขัดจากpassive damage ชำนาญเนาะ อันนี้ก็เพิ่มความแรง กับความเร็วในการตีนะผม เดี๋ยวว่าไงเดี๋ยว showcase เนาะ ตี ถ้าอยู่ในบอลก็ชาร์จที่หลัง ระหว่างชาร์จก็ เอ้า นี่ระยะ8 เมตรนะผม บูม อันนี้หลบ บูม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  เนี่ยชุด หินชุดกับ ลูกธนูมันเพิ่มอันเนี้ย ก็ว่าอยู่ อันนี้ก็คอมโบปล่อยธนูลงหนอง นะครับผม นี่เป็นแนวทาง เบานะเบา เจาะหน่อย คูอ่ะ2,800,000นะ เพราะว่าระยะมันในนั่นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวคลิปนี้จะลงหลังตอนไลฟ์สดนะครับผมไลฟ์สดผมก็เพิ่งไปดูมาว่า มันเป็นแนวตั้ง <laughs> น่าอายชิบหายเลย ไม่ได้ตั้ง อันนั้นไว้นะผม เวลาไลฟ์นะมันต้องตั้งก่อนให้มันเป็นแนวนอนนะผม มีคนมา ไม่อินโดหรืออันเนี้ยแหละเขามาทักเนาะผมก็ไม่ได้ดู ตอนตั้งด้วยแล้วผมก็มาดูตอนไฮไลท์ย้อนหลัง นะครับผม มีคนดูตั้ง30คนเนี่ย30กว่าคน อ๋อว่าแล้วทำไมมันมาดู ตั้งแบบนี้นี่เอง มันเป็นแนวตั้ง อันนี้ไม่ได้เจาะเกาะ สอย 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 ปั๊บ ปล่อยลูกกระสุนไป ปิ้ว ใน ปิ้ว อันนี้ ไอ้นั่น ดอกก็ดอกละแสนนะ แค่4พอมั้ง 2 ล้าน นะ มันก็ดูจะแรงๆอยู่เนาะ ไม่มีบัฟอาหาร ไม่มีอันนี้นะ ถ้าหากว่า ถ้าจะเวลจริงๆจังก็ต้องเอาบัฟ อาหารจาก กิลหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องไปบ้านคนอื่น แล้วก็หาอาหารเอานะผม เพราะผมก็ไม่ได้ทำบ้านไว้ status ก็ STR นี่ผมสุดแค่นี้แหละ 290 ที่เหลือจะลงเด็กหมดเลยนะ ความเร็ว 1,900 เลยเหรอ ถือว่าเยอะอยู่นะ เดี๋ยวมาดูว่าผมอัพอะไรมั่งเนาะ skill ดาบครับผม วอลคาย ธรรมดาเลย เนาะ ธนูก็ อันนี้10นะ ในอนาคตอันนี้ก็จะ10แล้วก็ตรงนี้10อันนี้10นะ พวกลูกธนู มีอะไรมั่ง ช้า พิษ อันนี้อะไรเอ่ย มืดบอด แล้วก็เจาะนะผมเหน็บชา ทำให้ damage ไอ้พวกนี้แรงขึ้นนะ อันนี้น่าจะ5นะผม5ถึงนี่เลย ตามจริงอันนี้ต้องอัพ10นะ แต่มันใช้อันนี้เยอะ แล้วก็อันนี้น่าจะ10อันนี้เป็นของ ธนูคาตานะ นะผม อันนี้ก็อัพเต็มเลย นะ แล้วก็ Impact กับ Final นะผม อันนี้ ใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้ นะครับ แต่ถ้าหากเลเวลเราถึงประมาณนี้แล้วเราก็ต้องใช้อ่ะ เพราะ Final มันทำให้เราไม่เสียเวลานะผม ป้องกัน จะเป็นใช้หลบหลีก นะครับผม เวลาไล่ ชาร์จ ถ้าอยากให้มันได้เวลาที่ เวลา cooldown น้อยลงก็ต้องอัพ10นะ เดี๋ยวผมมาลองที่หลังตอนที่มันเหลือนะผม อันนี้เป็นตัวแรกเนาะ ตัวแรก ถ้าเป็นตัวละครแรกเนาะ นะผมจะเอา MP10 มานะผม เวลาเวลอะไรเนี้ยมันจะได้เร็วขึ้นนะผม ถ้าเป็นตัวแรก แล้วก็มานา แล้วก็เลือดนะผม ตามจริงต้องเอาเลือดมาด้วย นะผมมันเกิน 4,000 แล้วอะไว้ไม่เอามานะผม การเอาตัวรอด อันนี้ก็ แนะนำจะเป็น เวฟออร่าแค่นั้นแหละนะผม ถ้าเป็นฟาร์มก็จะอัพถึงนี่ Quick Motion นะผม ถ้าจะใช้ฟาร์มนะ แต่ผมยังไม่ได้ปั้นตัวฟาร์มนะผม แล้วก็ skill ต่อสู้ อันนี้ต้อง10 10 10 10นะครับผม อันนี้อัตราคี เวลละ 1% จำได้ เวลละ 1% นะผม ไอ้พวกนี้ต้อง10หมดเลยนะ เพื่อเพิ่ม damage นะผม อันนี้คือกลัวไม่พอไง <laughs> ต้องรอเลเวล240ก่อนนะครับผม ในพาน อันนี้10อะไรอะ Light Arrow Light Arrow เขาเรียกแค่นี้พอ อันนี้แรงอยู่นะ damage ถึง 500,000 อยู่นะผม ถึง 500,000 อยู่ เป็น damage ฟรีๆนะ ขอแค่ยืนอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็ อันนี้อัพก็ได้ ไม่อัพก็ได้นะผม แถบนี้ ข้างล่างเนี่ยอัพก็ได้ ไม่อัพก็ได้นะผม เนี่ย ชุดเนี้ยนะผม แต่ถ้าหากว่าเล่นเป็นโบกันก็แนะนำให้อัพถึงนี่นะ ถ้าเป็นโบกันนะผม อันนี้ อ๋อ การันตีคลิ นะผม เนี่ย ถ้าเป็นโบกันแนะนำให้อัพถึงนี่นะ เพราะว่ามันเพิ่ม damage ด้วยนะครับผม มันเพิ่ม damage เมื่อใส่อาวุธที่ไม่ใช่ลูกธนูนะ อันนี้คือจะแรงตามเวลด้วย เวลละ 1% นะ skill นายพราน แล้วก็ skill ซามูไร ซามูไรก็จะถึง ไคลี <laughs> ลันชิน จะเพิ่ม MP เพิ่มพลังโจมตีแต่ติดเผาไหม้นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เอาไว้แบบพุ่งเข้าหาเฉยๆนะครับผม อัพแค่หนึ่งพอ นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้น่าจะเป็นพื้นฐานเลยแหละ สำหรับ channel นี้ก็ ผมก็จะมาฟาร์มเฉยๆ ปั้นตัวแบบ ตัวสุดๆสักหนึ่งตัวก่อน ให้มันขึ้นเกิน250ก่อน นะครับผม แล้วก็ ค่อยมาแบบ เนี้ย แล้วค่อยปั้นตัวตามมาเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็หนึ่งคือผมจะปั้นตัวนักแม่นก่อน ตัวแรกเพื่อใช้ของชุดนักแม่นนี้แหละ มาปั้นเป็นนักแม่นสายฟาร์มอีกทีหนึ่งนะ เริ่มชาร์จก่อน เจาะเกาะ ไม่ติดอีก อันนี้จะเป็นไอ้ Light Arrow จะเป็น damage ฟรีๆเพราะบอสยืนนิ่งนะ นี่ก็จะได้ mana คืน ด้วยเพราะหินนะเลย เพราะหิน เพราะหมวก ต้องพูดว่าเพราะหมวกเนาะเพราะหินหมวกนะผมเลยต้องยิงจ่อๆนะ damage มันเจริญ เกิน2.6 ล้านนะผม นะ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้แหละนะ เดี๋ยวเซตฟาร์มนี่น่าจะทำแบบเซตฟาร์มราคาถูกให้ดู ว่า เล่นฟาร์มแบบนี้ กับอีกแบบหนึ่งยังไงดีกว่า ผมจะไม่ค่อยแนะนำเล่นฟาร์มแบบ นักดนตรีสักเท่าไหร่ เพราะว่า มันยาก ยากโขเลย แล้วก็แพงด้วย แต่แนะนำให้มีตัวหลักเลเวลเกิน220อ่ะ 220 ขึ้น หรือ 240 เลยก็ได้นะครับผม แล้วก็ skill ฟาร์มก็เป็น skill อันนี้แหละ skill นายพราน skill นายพราน skill ใช้แค่ skill Detection กับCyclone Arrow นะครับผม แค่2 skill นี้แหละนะครับผม เป็น skill ฟาร์ม แล้วก็ skill แยกร่าง skill แยกร่างของธนู Decoy Shooter นะครับผม Decoy Shooter 3 skill นี้ ในการฟาร์มแล้วก็ พึ่งของแค่ ฟื้นฟูการโจมตีฟื้นฟู MP เท่านั้นเองนะครับผม ผมจะเล่นแบบนั้นดีกว่านะ ดีกว่าเล่นแบบ ดีดกีตาร์มันไม่แน่นอนแถม damage มัน ถ้าหากความเร็วไม่พอ damage มันก็ตกนะครับผม มันไม่ค่อย work สำหรับผมสักเท่าไหร่ แล้วก็ ผมแนะนำว่า สาย MP นั้น bot ได้นะครับผม ไม่เหมือนกับสายกีตาร์ที่มันต้องคุมตลอดนะ <laughs> สายมือซะแล้วกูแล้วไว้เจอกันใหม่ครับผม นะเดี๋ยวผมต้องหาของทำนะครับผม มีชุดลูกธนู ธนูนะครับผมแล้วก็หมวก ส่วนแหวนอาจจะใช้แหวน2รูนี้หรือเอา นาฬิกาย้อนเวลามานะครับผม ถ้าเอานาฬิกาย้อนเวลามาความเร็วจะเพิ่มขึ้น เยอะพอตัวเลย นะแล้วไปเจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้า บ๊ายบาย